สวัสดีครับ คาถาในโลกเวทมนต์ของ Harry Potter เคยถูกบันทึกว่ามีอย่างน้อย เจ็ดสิบห้า คาถาด้วยกัน แต่ปัจจุบันหลังจากผู้แต่ง เจ เค Rowling ได้เริ่มขยายจักรวาลเวทมนต์ เวทมนต์คาถาที่ปรากฏทั้งในหนังและหนังสือ ณ ตอนนี้นะครับ อย่างน้อยคงต้องมีไม่ต่ำกว่าร้อยคาถาแน่ๆ ทั้งคาถาที่เปล่งเสียง คาถาไร้เสียง คำสาป และเวทมนต์อื่นๆอีกมากมาย แอดก็เลยจะทำคลิปรวมคาถาทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ณตอนนี้ โดยจะทำคลิปเป็นซีรีส์ยาวๆ จัดเป็นหมวดหมู่ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตอนแรกแอดจะทำให้จบภายในคลิปเดียวครับ แต่พอมานั่งดูรายชื่อคาถาทั้งหมดแล้ว ถ้าทำจบภายในคลิปเดียว อย่างต่ำต้องมีสองชั่วโมงแน่ๆ ดังนั้นจัดเป็นหมวดตามตัวอักษรภาษาอังกฤษจะดีที่สุดครับ คลิปนี้จะเริ่มที่หมวด A แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ อแบโต คาถาสะเดาะกลอน อแบโต จัดอยู่ในหมวดของคาถา คำร่ายคือ อแบโต เมื่อร่ายจะมีแสงสีฟ้าปรากฏที่ปลายไม้กายสิทธิ์ ผลของคาถาอแบโต ก็คือการปลดล็อกประตู เป็นคาถาที่ให้ผลใกล้เคียงกับคาถาอโลโฮโมรา คำว่าอแบโต มาจากภาษาโปรตุเกส แปลว่าเปิด ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ควินนี่โกสตีน เคยพยายามใช้คาถานี้เพื่อเปิดเข้าไปในห้องทำงานของเพอร์ซิวาลเกรฟ แต่มันไม่ได้ผลครับ เพราะเกรฟล็อกประตูห้องทำงานของเขาด้วยคาถาขั้นสูงกว่า
อโลโฮโมรา อัลเบโต คุณรู้จักเวทมนต์ปลดล็อกดีๆบ้างไหม
แอ็กซิโอ คาถาเรียกของ แอ็กซิโอ จัดอยู่ในหมวดของคาถา ถ้าร่ายตามคำแปลในฉบับภาษาไทยจะร่ายว่า แอ็กซิโอ แต่ในหนังเราจะได้ยินตัวละครร่ายว่า แอ็กคิโอ คาถา แอ็กซิโอ จะไม่มีแสงจากปลายไม้กายสิทธิ์นะครับ ส่วนผลลัพธ์ของคาถานี้ก็คือ มันเป็นคาถาที่ใช้ในการเรียกสิ่งของมายังผู้ร่าย ใช้ได้กับวัตถุที่อยู่ในสายตาและนอกสายตา ตอนร่ายคาถา ผู้ร่ายจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ วัตถุนั้นจะต้องชัดเจนอยู่ในใจ นอกจากนั้น ผู้ร่ายจะต้องรู้ตำแหน่งของวัตถุว่าอยู่ตรงจุดไหน แอ็กซิโอ ไม่สามารถใช้กับคนและสัตว์ได้ครับ ยกเว้นคนคนนั้นจะถือหรือสวมใส่สิ่งของนั้นอยู่ แต่ด้วยความเร็วในการเรียกของคาถา จึงไม่แนะนำให้ใช้คาถานี้กับคนและสัตว์ครับ เพราะมีโอกาสอย่างมากที่จะได้รับบาดเจ็บ ข้อจำกัดอีกข้อก็คือ มันไม่สามารถเรียกสิ่งของที่ใหญ่โตเกินไปได้ อย่างเช่นสิ่งปลูกสร้าง บ้านเรือนต่างๆ คำว่า Accio มาจากภาษาละติน แปลว่า ข้าเรียก ข้าขอ ในฮอกวอตส์ คาถา Accio จะสอนให้กับนักเรียนปีสี่ขึ้นไป ในวิชาเรียนของศาสตราจารย์ฟลิตวิก ดังนั้นในภาพยนตร์เราก็เลยได้เห็นตัวละครใช้คาถานี้นับตั้งแต่ภาคถ้วยอัคนีเรื่อยมา ทั้งเหตุการณ์ในการประลองเวทไตรภาคี เหตุการณ์คืนชีพของโวลเดอมอร์ รวมถึงภาพยนตร์ชุดสัตว์มหัศจรรย์ Age Line หรือเส้นอายุ Age Line จัดอยู่ในประเภทของคาถา ไม่มีคำร่ายที่แน่ชัด ในหนังสือได้บรรยายไว้ว่า เส้นอายุมีลักษณะเป็นเส้นสีทองบางๆ ถูกเสกให้กัดเซาะลงบนพื้นในห้องโถง อัลบัส ดัมเบิลดอร์วาดเส้นอายุไว้รอบถ้วยอัคนี เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ใส่ชื่อตัวเองลงไปในถ้วยอัคนี ฝาแฝดเฟร็ดจอร์จคิดค้นน้ำยาเพิ่มอายุ พวกเขาพยายามข้ามเส้นอายุของดัมเบิลดอร์แต่ก็ไม่ได้ผลครับ ท้ายที่สุดพวกเขาก็ลงเอยที่ห้องพยาบาลด้วยสภาพชายแก่หนวดเคราสีขาวรุงรัง แล้วก็ไม่ใช่แค่เฟร็ดกับจอร์จเท่านั้นนะครับ นักเรียนที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์หลายคน พยายามข้ามเส้นอายุ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ลงเอยที่ห้องพยาบาลเช่นกัน โดยปกติเส้นอายุไม่สามารถหลอกได้ แต่บาร์ตี้คราวจูเนียร์ในร่างของอลัสเตอร์มูดี้แน่นอนว่าเขามีอายุที่เกินเกณฑ์แล้ว เขาจึงสามารถข้ามเส้นอายุไปได้ หลังจากนั้นเขาก็ใช้คาถาพลวันจิตที่สูงส่ง หลอกถ้วยอัคนี และหย่อนชื่อแฮร์รี่ลงไป
นี่คือเส้นอายุ ดัมเบิลดอร์ขีดด้วยตัวเอง
แล้วไง
อากวาเมนตี คาถาเรียกน้ำ อากวาเมนตีจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า อากวาเมนตี ผลของคาถาก็คือจะมีลำน้ำใสสะอาด พวยพุ่งออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์ของผู้ร่าย สามารถสร้างเป็นสายน้ำธรรมดา หรือจะเป็นคลื่นน้ำเลยก็ได้ แต่นั่นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ร่าย ที่ฮอกวอตส์นักเรียนชั้นปี หก ขึ้นไปจะได้เรียนคาถานี้ครับ คาถาอากวาเมนตีถูกใช้อยู่หลายครั้ง แฮร์รี่ได้เรียนรู้คาถานี้จากชั้นเรียนของศาสตราจารย์ฟลิตวิก หลังจากนั้นเขาก็ได้ใช้ในเหตุการณ์การตามล่าฮอร์ครักซ์ในถ้ำ เขาพยายามใช้คาถานี้เสกน้ำให้ดัมเบิลดอร์ดื่ม และใช้คาถานี้เพื่อช่วยแฮกริดดับไฟที่กำลังลุกไหม้กระท่อมของเขา
อากูเมติ
อาลาเต้แอสเซนดารี คาถาอาลาเต้แอสเซนดารีจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าอาลาเต้แอสเซนดารี ผลของคาถาก็คือทำให้วัตถุลอยขึ้น และสามารถเหวี่ยงวัตถุนั้นขึ้นลงได้ อาลาเต้แอสเซนดารีมาจากภาษาละติน แปลว่าทำให้ขึ้นไป กิลเดอรอยร็อกฮาร์ตเคยใช้คาถานี้กับงูในภาคห้องแห่งความลับ แต่ผลลัพธ์ของคาถากลับไม่ได้ผลอย่างที่คิด บาร์ตี้คราวจูเนียร์เคยใช้คาถานี้กับเดรโกมัลฟอยในร่างของตัวเฟอร์เลตและเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เคยใช้คาถานี้กับนากินีที่บ้านของบาทิดาแบ็กช็อต อโลโฮโมรา คาถาสะเดาะกลอน อโลโฮโมรา จัดอยู่ในประเภทของคาถา เป็นคาถาโบราณจากแอฟริกา และถูกใช้อย่างแพร่หลายตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อย คำร่ายก็คือ อโลโฮโมรา ผลของคาถาก็คือ ใช้ในการสะเดาะกุญแจที่ล็อกอยู่ แต่จะไม่สามารถปลดล็อกประตูที่ผนึกด้วยคาถาได้ ที่ฮอกวอตส์ คาถาอโลโฮโมรา ถือว่าเป็นคาถาแรกๆ ที่นักเรียนปีหนึ่งจะได้เรียนรู้ คำว่าอโลโฮโมรา มาจากภาษาซิดิกิ ในแอฟริกาตะวันตก มีความหมายว่าเป็นมิตรต่อหัวขโมย นิวสคามันเดอร์เคยใช้คาถานี้ในการเปิดตู้เซฟในธนาคาร โวลเดอมอร์เคยใช้คาถานี้เพื่อเปิดประตูบ้านของครอบครัวพอตเตอร์ และเฮอร์ไมโอนี่เคยใช้คาถานี้ในการสะเดาะกลอนประตูบนทางเดินชั้นสามในภาคศิลาอาถรรพ์
อโลโฮโมรา เข้าไป
อแนปนิโอ คาถาอแนปนิโอจัดอยู่ในประเภทของเวทมนต์รักษา คำร่ายคืออแนปนิโอ ผลของคาถาก็คือ หากใครเกิดอาการสำลัก คาถานี้จะช่วยเคลียร์ทางเดินหายใจ ทำให้หายจากอาการติดคอ คำว่าอแนปนิโอ มาจากภาษากรีก แปลว่า ฉันหายใจเข้า ฮอเรซ สลักฮอน เคยใช้คาถานี้ช่วยมาคัสเบลบี้ ตอนที่เขาสำลักอาหาร แอนติโอคูเลเชีย คาถาแอนติโอคูเลเชีย จัดอยู่ในประเภทของคาถาศาสตร์มืด คำร่ายคือแอนติโอคูเลเชีย คนที่โดนคาถานี้จะมีเขากวางงอกขึ้นที่หัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลังจากที่เฟร็ดกับจอร์จทิ้งบอมลูกใหญ่ไว้ที่ฮอกวอตส์ นักเรียนหลายคนเริ่มก่อการปฏิวัติ แพนซี่พาร์กินสันเคยโดนคาถานี้ ทำให้หัวของเธอมีเขากวางงอกออกมา และทำให้เธอต้องขาดเรียนไปทั้งวันเพื่อทำการรักษา Anti-Cheating Spells คาถาต่อต้านการโกง คาถานี้ถูกใช้บ่อยครั้งที่ฮอกวอตส์ คำร่ายของคาถาไม่ชัดเจนครับ พวกอาจารย์จะใช้คาถานี้เสกไปที่ปากกาขนนกและข้อสอบ เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนโกงข้อสอบ ศาสตราจารย์มักกอนนากัลเคยใช้คาถานี้ตอนที่นักเรียนปีห้าสอบวพรส
According to Professor McGonagall, we're to be given special quills, bewitched with an anti-cheating spell.
That's insulting. It's as if they don't trust us. Dumbledore again.
Anti-Disapparation Jinx คาถาต่อต้านการหายตัวและปรากฏตัว คาถานี้ไม่มีคำร่ายที่ชัดเจน ผลของคาถาก็คือ เอาไว้ใช้ต่อต้านการหายตัวหรือปรากฏตัวในบริเวณที่กำหนด เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูหนีจากพื้นที่ อัลบัส ดัมเบิลดอร์เคยใช้คาถานี้ที่กระทรวงเวทมนต์ หลังการต่อสู้กับโวลเดอมอร์ เขาใช้มันดักผู้เสพความตายไว้ในกองปริศนา นอกจากนั้น คาถาต่อต้านการหายตัวและปรากฏตัว ยังเคยถูกใช้ที่ฮอกวอตส์เมื่อนานมาแล้ว สำหรับเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครหายตัวเข้าหรือออกในบริเวณฮอกวอตส์ แอนโทนินโดโลฮอฟส์ Curse คำสาปของแอนโทนินโดโลฮอฟ มันเป็นคำสาปไร้เสียงของผู้เสพความตายที่ชื่อว่าแอนโทนินโดโลฮอฟ ระหว่างที่เขาต่อสู้กับกองทัพดัมเบิลดอร์ที่กระทรวงเวทมนต์ คำสาปของแอนโทนินโดโลฮอฟจะสร้างริ้วเปลวไฟสีม่วง ทำให้ผู้ที่โดนคำสาปนี้ได้รับบาดเจ็บภายใน โดยที่ไม่มีบาดแผลภายนอกให้เห็น อพาเลซิอุม อพาเรซิอุม จัดอยู่ในประเภทคาถา เปล่งเสียงว่า อพาเรซิอุม ผลของคาถาก็คือ มันใช้เสกให้ตัวหนังสือที่ถูกเขียนด้วยหมึกล่องหนปรากฏ คำว่าอพาเรซิอุม มาจากภาษาลาติน แปลว่าทำให้ปรากฏ ในภาคห้องแห่งความลับ เฮอร์ไมโอนี่เคยพยายามใช้คาถานี้ เสกให้บันทึกของทอมริดเดิลปรากฏตัวหนังสือ แต่ก็ไม่ได้ผล ในภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน มีความเป็นไปได้ว่าสเนปใช้คาถานี้เพื่อเผยให้เห็นความลับของแผนที่ตัวกวน
จงเผยความลับออกมา
แอปพเรเวสติจิอุม คาถาสะกดรอย แอปพเรเวสติจิอุม จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า แอปพเรเวสติจิอุม คาถานี้เอาไว้ใช้ในการสะกดรอยติดตามคน มันจะเผยให้เห็นร่องรอยของเวทมนต์ รวมถึงรอยเท้า และทุกสิ่งที่จะสามารถระบุตำแหน่งของคนที่จะตามหาได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นิวท์สคามันเดอร์เคยใช้คาถานี้ในการติดตามร่องรอยของทีน่าโกลสตีนที่ถนนมงมาร์ต ปารีส
แอปเพเร เวสติจิอุม
Apparition การหายตัว การหายตัวจัดอยู่ในประเภทเวทมนต์ขนส่ง และไม่มีคำร่าย การหายตัวในโลกเวทมนต์สามารถหายตัวได้ครั้งละคนหรือหลายคนก็ได้ การหายตัวถือว่าเป็นเวทมนต์ชั้นสูง ดังนั้นจึงต้องมีใบอนุญาตจากกระทรวงเวทมนต์เท่านั้น ถึงจะสามารถหายตัวได้ ที่ฮอกวอตส์นักเรียนปี หก ขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะได้เรียนหลักสูตรการหายตัว โดยจะมีผู้ชำนาญการจากกระทรวงเวทมนต์มาคุมการสอบที่ฮอกวอตส์โดยเฉพาะ ถึงแม้จะเป็นเวทมนต์ที่ทำให้พ่อมดแม่มดปรากฏตัวอีกสถานที่หนึ่งในระยะเวลาเพียงชั่วพริบตา แต่กระนั้นครับ การหายตัวก็ยังถือว่าเป็นเวทมนต์ที่อันตรายมาก หากไม่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี หากยังไม่มีจิตใจที่แน่วแน่มากพอ อุบัติเหตุที่เรียกว่าการค้างครึ่งก็มักจะเกิดขึ้นได้เสมอ ค้างครึ่งก็คือการหายตัวไปยังจุดหมาย โดยที่อวัยวะบางส่วนยังคงค้างอยู่ที่เดิม ซึ่งจะทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส การหายตัวในโลกเวทมนต์ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมาย ไว้แอดจะทำเรื่องการหายตัวแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ
นี่ผมเพิ่งจะหายตัวใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง และก็ทำได้ดีมากซะด้วย ครั้งแรกคนส่วนใหญ่มักจะอ้วกกัน
อาราเนียเอ็กซูไม อาราเนียเอ็กซูไมจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าอาราเนียเอ็กซูไม ผลของคาถาก็คือ เอาไว้ใช้ขับไล่แมงมุมขนาดยักษ์ อย่างเช่นแมงมุมอะโคแมนทูรา คำว่าอาราเนียเอ็กซูไมมาจากภาษาละตินที่แปลว่ากันชั้นจากแมงมุม ในหนังสือคาถานี้ไม่มีนะครับ มันถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อภาพยนตร์ห้องแห่งความลับโดยเฉพาะ ทอมริดเดิลเคยใช้คาถานี้กับอารากอกในความทรงจำจากบันทึกของทอมริดเดิล หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็จดจำคาถานั้น และเขาก็ได้ใช้เพื่อขับไล่บรรดาลูกๆของอารากอกในป่าต้องห้าม
อาราเนียเอ็กซัมไม
อารากอก อารากอก
Arresto Momentum คาถาต้านแรงโน้มถ่วง Arresto Momentum จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า Arresto Momentum ผลของคาถาก็คือ มันสามารถต้านแรงโน้มถ่วงของวัตถุที่เคลื่อนที่ ทำให้วัตถุนั้นช้าลง สามารถใช้ได้กับคนและสิ่งของ คาถานี้ไม่มีในหนังสือครับ แต่ถูกสร้างขึ้นใหม่สำหรับภาพยนตร์ภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน หลังจากนั้นคาถานี้ก็ถูกใช้เรื่อยมา Arresto Momentum ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ใช้สำหรับลดความเร็วของลูกคาเฟิลในเกมควิดดิช หลังจากนั้นคาถานี้ก็ได้รับความนิยม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลูดอฟ สปิลมัน ใช้คาถานี้ช่วยชีวิตตัวเขาเอง ก่อนที่ร่างของเขาจะกระแทกน้ำ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ใช้คาถานี้ช่วยชีวิตแฮร์รี่ในเกมควิดดิช หลังจากที่เขาเผชิญหน้ากับผู้คุมวิญญาณ และตกลงมาจากไม้กวาด และเฮอร์ไมโอนี่เคยใช้คาถานี้เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนๆ ที่ธนาคารกริงกอต
อาเรสโตโมเมนตัม
แอสเซนดิโอ คาถาพุ่งตัว แอสเซนดิโอ จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า แอสเซนดิโอ ผลของคาถาก็คือ เสกให้ตัวเองหรือสิ่งของ พุ่งและลอยขึ้นมาด้านบน แอสเซนดิโอ มาจากคำว่า Ascendo เป็นภาษาละตินที่แปลว่า ปีนขึ้นไป คาถานี้ไม่มีอยู่ในหนังสือนะครับ มันถูกสร้างขึ้นใหม่เพื่อหนังภาคถ้วยอัคนี ตอนที่แฮร์รี่ใช้มันเพื่อดันตัวเองให้พุ่งขึ้นไปเหนือผิวน้ำ ในภารกิจที่สองของการประลองเวทไตรภาคี จากนั้นคาถานี้ก็ถูกใช้ในหนังสัตว์มหัศจรรย์ภาคสอง ตอนที่นิวสคาแมนเดอร์ใช้คาถาแอสเซนดิโอ ที่ห้องบันทึกของบรรพบุรุษในกระทรวงเวทมนต์ฝรั่งเศส
อาเซนดิโอ
อวดาเคดาฟรา คำสาปพิฆาต คำสาปพิฆาตจัดอยู่ในประเภทของคำสาป เปล่งเสียงว่า อวดาเคดาฟรา คำสาปพิฆาตจะมาพร้อมกับแสงสีเขียวบาดตา และทำให้เหยื่อตายทันที คำสาปพิฆาตจัดอยู่ในสามคำสาปต้องห้ามที่เรียกว่าคำสาปโทษผิดสถานเดียว ใครใช้คำสาปนี้จะถูกส่งตัวเข้าคุกอัสคาบันทันที เชื่อกันว่าคำสาปพิฆาตไม่มีทางหลบเลี่ยงได้ ยกเว้นการเสียสละด้วยความรัก ซึ่งเป็นเวทมนต์โบราณที่ลิลลี่พอตเตอร์ได้ใช้ปกป้องแฮร์รี่ ในโลกเวทมนต์มีอยู่เพียงสองคนเท่านั้นครับ ที่รอดตายจากคำสาปพิฆาต คนแรกก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์ และคนที่สองก็คือตัวของลอร์ดโวลเดอมอร์เอง หลังจากที่เขาโดนคาถาตีกลับ เขารอดมาได้เพราะได้รับการคุ้มครองจากฮอครักซ์ แต่ถึงอย่างนั้นครับโวลเดอมอร์ก็เหลือแต่เพียงเศษซากที่แทบจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเสียด้วยซ้ำ ลอร์ดโวลเดอมอร์ใช้คำสาปพิฆาตหลายต่อหลายครั้งในช่วงชีวิตที่เขารุ่งเรือง เขาใช้คำสาปนี้ฆ่าหลายชีวิตโดยที่ไม่มีความรู้สึกสำนึกผิด บาร์ตี้คราวจูเนียร์ในร่างของอาลาสเตอร์มูดี้เคยใช้คำสาปนี้ในชั้นเรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด และลูเซียสมัลฟอยเคยเกือบใช้คำสาปนี้กับแฮร์รี่ในภาคห้องแห่งความลับ เรื่องราวของคำสาปพิฆาตแบบละเอียด แอดเคยทำแยกไว้ในคลิปคำสาปโทษผิดสถานเดียว สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ
อวดาเคดับ
อเวนเซกิอุม คาถาติดตามตัว อเวนเซกิอุม จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า อเวนเซกิอุม หรือ อเวนเซกวิม มันเป็นคาถาที่ใช้ในการติดตามตัว โดยเปลี่ยนวัตถุบางอย่างของคนคนนั้น ให้กลายเป็นอุปกรณ์ติดตามตัว คาถานี้จะต้องใช้ร่วมกับคาถาสะกดรอย ถึงจะได้ผลอย่างเต็มประสิทธิภาพ คำว่า อเวนเซกิอุม มาจากรากศัพท์ภาษาละติน สเปน และโปรตุเกส แปลรวมๆว่าการติดตามอย่างกระตือรือร้น นิวสคาแมนเดอร์เคยใช้คาถานี้ในการติดตามตัวทีน่าโกลสตีน
อาเวนเซเกอุม
และคาถาสุดท้ายในหมวด A ครับ อาวิส คาถาเสกนก อาวิส จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า อาวิส ผลของคาถาก็คือ จะมีฝูงนกออกมาจากปลายไม้กายสิทธิ์ หากใช้ร่วมกับคาถาออฟพักโน ก็จะกลายเป็นคาถาที่ใช้ในการโจมตีได้ คำว่าอาวิส มาจากภาษาละติน แปลว่านก โอลิเวนเดอร์ เคยใช้คาถาอาวิส กับไม้กายสิทธิ์ของวิกเตอร์ครัม เพื่อเป็นการทดสอบไม้กายสิทธิ์ก่อนการประลองเวทไตรภาคี และเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ เคยใช้คาถาอาวิส ร่วมกับคาถาออฟพักโน โจมตีรอน ในภาคเจ้าชายเลือดผสม
ใช้คาถานะ เธอกำลังฝึกอยู่
และทั้งหมดนี้ก็คือคาถาทั้งหมดในโลกเวทมนต์ในหมวด A ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็บ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ